พรีเมียมดีลักซ์มอเตอร์สปอร์ต สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ จี ที เอ Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์อัปเดตรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ที่ สิบหก มกราคม นะครับท่านผู้ชม นี่นะ เดี๋ยวผมแนะนำคันนี้ก่อนเลยนะครับ นี่คันนี้ชื่ออะไรนะอ้าวลืมซะงั้นเดี๋ยวอ่าคันนี้ชื่อว่าเปกาซีเอสครีนะครับเปกาซีเอสครีหรือเปกาซีเอสครีนั่นเองนะ สมัยก่อนก็เป็นรถไดเกียวนะประมาณไดเกียวทูทีอะไรอย่างนี้นะรถวิบากอะไรอย่างนี้นะครับนะนี่รถประมาณแนวรุ่นคุณปู่คุณลุงนะครับ ผมก็แต่งแนวแว้นเลยใส่ซี่ลวดแล้วก็ล้อกว้างนะล้อกว้างนี่นะครับ นี่นะครับสวยงามอ่ะไปดูรถที่น่าสนใจ นี่ นี่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่เลยบอกเลยนะครับเปกาซี่เอสครีนะครับคันที่ผมขับมาเลยนะครับคันนี้เป็นรถแรนะครับเอาออกจากเว็บแล้วก็ไม่ได้เอาเอากลับมารอบหลังนี่นะครับเป็นรถแรนะเป็นรถแรราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเครื่องนี้ก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีนะโอ้โหผมก็ว่าประมาณนั้นเองนะแบบโม้ไปนะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นรถแรนะครับใครสายมอเตอร์ไซค์หรือใครอยากเริ่มเก็บมอเตอร์ไซค์บอกเลยนะ สองสาม สัปดาห์มานี่มอเตอร์ไซค์เพียบเลยนะรถแรนะครับใครที่เก็บตั้งแต่ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบอกเลยได้มอเตอร์ไซค์รถแรไปเกือบสิบคันแล้วมั้งสวยๆเลยนะครับนี่นะ เอส ทรี นะใครยังไม่มีนะครับแล้วอยากเก็บมอเตอร์ไซค์ อยากเก็บรถแร ผมแนะนำเลยนะครับราคาก็ โดนสักนิดหนึ่งนะโดนสักนิดหนึ่งสองแสนกว่าเลย ก็มาจัดไปนะครับอ่ะ ต่อมา คันนี้นะครับคันนี้ก็เป็นรถแรเอาออกจากเว็บไปแล้วไม่ได้เอากลับเข้ามาขายรอบต่อมานี่นะครับคันนี้มีชื่อว่า วาปิด ฮูสเลอร์นะครับวาปิดฮูสเลอร์หรือวาปิดฮัสเลอร์นะครับคันนี้นะเป็นแนว รถท่านเจ้าคุณโบราณนะครับเป็นแนวฟอร์ดนะท่านเจ้าคุณโบราณ แบบรถ ผสมพวก lowrider นะแต่งแบบพวกทันสมัยได้นะครับนะประมาณนี้นะใครที่เก็บ แนวรถท่านเจ้าคุณโบราณรถเก่ารถคลาสสิกโบราณคันนี้เป็นรถแรเอาออกจากเว็บไปแล้วไม่ได้เอากลับเข้ามาขายก็มาเก็บไปได้เลยนะครับคันนี้นะสวยงามมากนะขับก็ขับดีนะซิ่งซิ่งสนุกสนุกสายชิลนะครับบอกเลยราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น เจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญบอกเลยไม่แพงนะคันนี้น่าจะลดราคามั้งราคาเหลือ สามแสน เองนะครับนะท่านผู้ชมนะ นี่ ใครที่อยากเก็บรถโบราณ และยังไม่มีแนะนำมาเก็บเลยคันนี้สวยนะครับแล้วก็เป็นรถแรด้วยนะครับคันนี้ มาอีกแล้ว สาย chopper retro นะครับ chopper retro รถพวกแบบแนวบิ๊กไบค์เรโทรนะอะไรอย่างนี้นะเป็นรถโบราณยุค แปดสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะเอกลักษณ์ของรถ chopper นะมันจะต้องโชว์สปริงอย่างนี้นะสวยๆนะหน้ายืดๆนะครับคันนี้เป็นแนวรถแบบ แต่งสีเขียวเหมือนประมาณสงครามโลกนะคันนี้มีชื่อว่า Western Wolf Burn นะครับ Western Wolf Burns นะครับก็ ประมาณ Harley Davidson นะท่านผู้ชมดูนะเครื่องนะครับเครื่อง V นะแล้วก็แบบฝาตรงนี้นะมันจะเป็นแบบลีลีนะ แนว Harley Davidson เลยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเหรียญเองนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า ถูกอย่างก็ครี่เลยนะอืมถูกอย่างก็ขี้เลย <laughs> ผมก็บอกไปอย่างนั้นเลยนะใครที่สายเก็บ รถมอเตอร์ไซค์แล้วยังไม่มีคันนี้แนะนำเลยเป็นรถแล้วออกจากเว็บไปแล้ว ไม่ได้กลับมาขายรอบนี้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากสะสมผมยังแนะนำอยู่อีกรอบนะแนะนำให้สะสมมอเตอร์ไซค์นะครับใครสายแบบมือใหม่อะไรอย่างนี้นะเพราะมันจะราคาถูกนะครับแล้วก็มีรถแรแบบนี้มาให้เก็บเยอะเลย สองสาม อาทิตย์นี้โอ้โหเก็บไปเพียบเลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับต่อมาคันนี้ คันนี้น่าจะลดราคาอยู่ในเว็บเห็นแวบๆใช่ไหมเออคันนี้แหละ อืม อ่าคันนี้มีชื่อว่า Galivanter Baller แอล อี นะครับ Galivanter Galivanter Baller แอล อี นะ ประมาณ Land Rover นะครับประมาณ Land Rover อะไรประมาณนี้เนาะใช่ไหมเออคันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำนะนอกจากคุณจะสายเก็บแบบ เก็บแบบประมาณพวกแบบเขาเรียกอะไรนะรถ เอส ยู วี สะสมพวกรถ เอส ยู วี Land Rover Chevrolet รถอเมริกันประมาณนั้นนะรถบ้าน รถเสมือนจริงนะครับแบบนี้ก็มาเก็บได้นะคันนี้น่าจะ มีขายอยู่ในเว็บแล้วก็ไม่ใช่รถแรนะไม่แนะนำด้วยน่าจะเป็นรถ เอ็น พี ซี ขับเยอะแยะเลยราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย เหรียญนะครับคันนี้น่าจะขโมยได้ด้วยนะ คันนี้ น่าจะลดราคาน่าจะแสนกว่านะคันนี้นะประมาณนี้นะครับนะผมไม่แนะนำนะเป็น Land Rover ไม่ใช่รถแรนะครับต่อมาคันนี้ ผมบอกแล้วถ้าใครเก็บสะสมมอเตอร์ไซค์เริ่มตั้งแต่ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วนะมีมอเตอร์ไซค์สุดจ้าบ เจ๋งๆมาให้เก็บเพียบเลยนะครับนะป่านนี้เป็นกระบุงโกยและรถแรคันนี้เป็นรถแรนะครับเป็นรถแรเอาออกจากเว็บไปแล้ว ไม่ได้เอากลับมาขาย รอบหลังนี้นะครับมีชื่อว่า แอล ซี ซี Hexer นะครับ แอล ซี ซี Hexer Hexer เนี่ยมาขายอยู่ติดๆกันอยู่ ไม่นานมานี้เองนะคันนี้เป็นรถแรนะใครที่แบบสาย chopper จัดๆจ๋าๆนะบอกเลยนะคันนี้แล้วยังไม่มีนะครับคันนี้ สุดแจ่มสุดจ้าบ ตามเอกลักษณ์แบบประมาณ chopper เนี่ยหน้ายืดๆอย่างนี้เลยนะสวยๆนะครับ แอล ซี ซี ค่าย แอล ซี ซี ส่งเข้าประกวดนะครับราคาอยู่ที่ไม่อยากบอกราคาเลยนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเองนะครับถูกไม่รู้จะถูกยังไงนะบอกเลยคันเนี้ย มาเลยนะครับแนะนำเลยนะครับ chopper คันนี้เลยนะ สวยงาม ค่าย แอล ซี ซี นะครับสำหรับ โชว์รูมพี่เหม่งดีลักมอเตอร์สปอร์ต สัปดาห์นี้นะผมคันนี้ไม่แนะนำนะสีขาวประมาณ Land Rover อะไรอย่างนี้นะหรือใครชอบ เอส ยู วี แล้วแต่ชอบนะครับก็มาเก็บไป ส่วน chopper ผมแนะนำถ้าใครยังไม่มีนะครับรถแรนะครับสวยงามมอเตอร์ไซค์รีบเก็บเลยมันมีมาเรื่อยๆนะใครอยากเป็นสิ่งมอเตอร์ไซค์นะครับมีรถแรให้เก็บสวยๆเพียบเลยนะบอกเลย นี่นะครับโลง สามสี่ โลงไม่พอแล้วก็คันนี้นะครับแนว สายแว้นสายมดเอ็กนะเหมือนมดเอ็กเหมือนมดเอ็กเลยนะ ผมก็แต่งเป็นรถ X นะครับก็แนะนำเลยใครยังไม่มีนะสวยคันนี้คันนี้จะแพงอยู่สักหน่อยนะเพราะว่ามันมีความเอกลักษณ์ของมันเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ด้วยคันนี้ก็แนะนำนะคันนี้สวยนะครับสวยเลยแล้วก็เก็บสะสม ไปแต่งแบบพวกแนว lowrider นะใครแบบว่า เก็บแนวรถคุณปู่โบราณอะไรเงี้ยสวยๆทุกคันเลยนะครับแนวแวบๆนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ แอล เอส Car Meet กันต่อเลยนะครับ นี่รถเด็กแว้น อย่างแจ่มนะอย่างแจ่ม เอ้าบางคนไปไหน ใส่บางคนดีกว่าแว้นจัดเลยนี่นะปาดเบาะมาบางเชียบเอ้โอ้ยพอดีแดดออกเลยขอแอคท่าถ่ายรูปซะหน่อย นะเอ้าหมวกกันน็อกตกเอ้ามีสวมอีกใบหนึ่งนะครับ เท่ละเท่ละถอยออกมาซะดีๆถอยออกมา อ่ะไปกันเลย ไปจนจำทางได้ละไปเป็นร้อยๆตอนนะครับ ยกหน้าได้ไม่เยอะ <laughs> คันนี้ ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ ยกหน้าได้ไม่เยอะยกแทบไม่ขึ้นอ่ะ คันนี้แต่งมาแล้วด้วยนะอ้าวเลยแล้วมั้ง เลยซะอย่างนั้นเลยไหมไม่เลยนะอืม อย่าอย่ามาตัดหน้ากัน แต่จริงๆแล้วเราฝ่าไฟแดงนะ โค้งนี้เข้าแบบเร็วๆได้ไหม ยังต้องเบรก อุ้ยเอาเฉียวเฉียว แรง แรงจัดสักขนาดนี้ท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม รถ แจกฟรี ของขวัญ แอล เอส Car Meet สัปดาห์นี้นะครับหรือ แอล เอส รถเนื้อของเรานั่นเองนะครับ คันนี้มีชื่อว่า วาปิด แฟลต จี ที นะครับวาปิดแฟลต จี ที นะมันก็เรียกว่าเด๊ะๆเลยผมว่าประมาณ Ford Fiesta เนาะใช่ไหม Ford Fiesta นะ ผมว่าสับสนระหว่าง Ford Fiesta กับ Ford Focus ประจำเลยผมชอบจำสลับกันนะน่าจะเป็น Ford Fiesta คันนี้นะครับเป็นรถแจกฟรีใน แอล เอส Car Meet สัปดาห์นี้ ไม่ใช่รถแรนะครับมีขายในเว็บ คันละประมาณหนึ่งล้านหกเลยนะหนึ่งล้านหก กว่าๆนะครับท่านผู้ชมบอกเลยรถราคาแพงนะครับ เป็นรถสายฝุ่นนะรถสายฝุ่นแนวแรลลี่แต่งแนวแรลลี่เลยนะครับ รถเนี่ยไปแต่งสีดำแนวมันมีลายด้วยนะลายพวกแรปเตอร์พวกอะไรที่แบบแชมป์โลกอะไรอย่างงี้เขาแข่งกันแรลลี่แรลลี่ นะครับคันนี้นะสวยงามบอกเลยประมาณล้านหก ซื้อในเว็บได้นะ ไม่ใช่รถแรกติกานะครับ กด M L S Car Meet Pi Live Challenge Place Top T for four days in a row นะครับ ก็คือแข่งเนี่ย Drag Race นะครับ หรือ Street Race นะครับ ก็ได้นะ ให้เข้าที่ หนึ่ง ถึงที่ สาม ที่ใดก็ได้นะครับ สี่ วันติด วันละรอบก็พอนะ วันละรอบ สี่ วันติดเนี่ย ก็จะได้รถคันนี้ไปครองเลย เนี่ยมาตอนหัวค่ำผมก็แข่งกับน้องไปแล้ว หนึ่ง ครั้งก็เป็นหนึ่งทับสี่นะครับ คันนี้บอกเลยว่าแต่งสวยแรงผมมีแล้วนะครับ แต่งสวยแรงแนวแรลลี่ แข่งในพวกแบบอ่าเขาเรียกเกาะคาโยที่เป็นแรลลี่ได้สนุกสนานนะครับ แนะนำให้มาเก็บเลยนะครับอ่ะไปดูรถที่น่าสนใจกันต่อไป นี่ คันนี้บอกเลยท่านผู้ชม สุดติ่งตะลิ่งชันบอกเลยนะครับ นี่โอ้โหไม่ใช่นะน้องคนนี้ก็มาดูประจำนะ ปกติเราจะเดินผ่านไม่ได้ อันนี้แบบที่มันกว้างนะ นี่ นี่ดู น้องก็มาดูอะไรผมเนี่ยใช่ไหมไหนดูสิ นี่มาดูอะไรผมเนี่ยนี่นะครับท่านผู้ชมคันนี้นี่บอกเลยแนะนำท่านผู้ชมดีไหมเนี่ยคันนี้นะ คันนี้มีชื่อว่า ดินค่าอาคูมานะครับ ไม่ใช่คุรุมะนะ ดินค่าอาคุมะนะครับ ดินก้าอาคุมะนั่นเองฮอนด้าอาคุมะนะครับ บอกเลย คันนี้ บอกราคาไปเลยนะครับ เจ็บๆกันไป ราคา เก้าพัน เหรียญนะครับ คันนี้ราคา เก้าพัน เหรียญนะ คันนี้เป็นรถ เอ็น พี ซี ข้างนอกเกลื่อนเลยท่านผู้ชมบอกเลย ข้างนอกวิ่งกันเกลื่อนขโมยไปได้แบบดีเลยนะ ขโมยเข้าบ้านเข้าอะไรได้หมดเลย ไปขโมย เอ็น พี ซี เอาก็ได้นะ หรือจะซื้อที่นี่ก็ได้ เก้าพัน ถือว่าไม่แพงนะครับ ไปหาขโมยเอาก็เกลื่อนเหมือนกันนะ ก็คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถ เอ็น พี ซี ที่แต่งได้แบบว่าใครสายบิ๊กไบค์นะ ยังไม่มีเอาไปแต่งเล่นชิวๆบอกเลยว่าแบบคันเบ้อเร่อเลย ถังน้ำมันนี่อย่างเป้งนะ แล้วก็อาร์มเอิมแต่งมาสีสันสวยงามนะ คือคันนี้สายชิลไม่ใช่รถแรอะไร เอ้ยเป็นรถแรเนาะเขาว่ารถแรนะ ถ้าถ้าไม่มีขายในเว็บอะไรเงี้ย ไม่มีขายในเว็บนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ เอ็น พี ซี ขับกันเกลื่อน ขโมยเมื่อไหร่ก็ได้นะ คันนี้นะ ผมแนะนำสำหรับ ผมก็มีนะ ก็คือแนะนำสำหรับสายชิล เอาไปแต่งเล่นๆ ขี่เล่น หลิวเตอหัว ว่ากันไปนะ ก็แนะนำประมาณนี้นะครับต่อมาคันนี้ มาอีกแล้วคันนี้แนวนี้เป็น muscle ราคาถูกบอกเลย muscle ราคาย่อมเยาเป็นแนวฟอร์ด นะ นี่นะ มันมีในหนังด้วยสีขาวๆนะผมเห็นแวบๆนะครับคันนี้เป็นรถแนว muscle car นะครับ muscle car หน้ายกนะครับ muscle car หน้ายกนะออกตัวทิ้งก็ยกหน้าหงายท้องไปเลยนะครับคันนี้มีชื่อว่า วาปิดเบรดนะครับวาปิดเบรดนะ คันนี้ใครสายสะสม muscle นะแล้วยังไม่มีแนะนำเลยนะหรือใครที่ไม่ใช่สายเนี่ยซื้อไปขับเล่นเลยท่านผู้ชมนะคันนี้เป็นรถแร เอาออกจากเว็บไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เอากลับมาขายนะครับไม่มีขายนะมีขายเฉพาะ แอล เอส Car Meet ที่เขาเอามาโชว์แต่ละสัปดาห์ไปนะครับคันนี้นะเป็นรถแนว muscle car สวยๆเหมือนจริงมากนะครับฟอร์ดผมเคยเห็นแล้วในหนังนะราคาอยู่ที่บอกราคาแล้วท่านท่านผู้ชมจะตกใจหงายท้องเก๋งนะครับ แปดแสน แปดแสนหรือแปดหมื่น แปดหมื่น เหรียญนะครับแปดหมื่นเหรียญบอกเลยนะถือว่า ถูกมากๆนะลดราคาไม่ถึงแสนเหรียญด้วยนะไม่ถึงแสนเหรียญแล้วเป็นรถแรสาย muscle car หน้ายกรถที่เหมือนจริงมากด้วยเหมือนของจริงเลยแล้วก็เหมือนในหนังด้วยนะรถคันนี้นะอ่ะ แนะนำนะครับสำหรับสาย muscle ต่อมาคันนี้ Comet ธรรมดาว่างั้นเถอะ Comet ตัวธรรมดานะมีชื่อว่า Fiesta Comet นะก็เป็นตัวที่ทำออกมาเหมือน เหมือน Porsche นะครับคันนี้เป็นรถแรนะก็คือเป็นรถ เอ็น พี ซี ขับกันเกลื่อนนะแล้วก็ อ่า ไม่มีขายในเว็บนะครับไม่มีขายในเว็บคันนี้เนี่ย ไปอัปเกรดเบนนี่เป็น Porsche ประมาณเก้าหนึ่งหนึ่งหรืออะไรประมาณนั้นนะรุ่นโบราณที่แบบสวยงามมากนะท่านผู้ชมบอกเลยแต่ถ้าขับเพียวๆอย่างเงี้ย ก็คือผมบอกเลยหน้ามันไม่เหมือน Porsche หรอกไฟอะไรอย่างงี้นะแต่ไปอัปเกรดเบนนี่ได้นะครับคันนี้เป็นรถ เอ็น พี ซี นะครับไม่มีขายในเว็บเป็นรถแรนะครับบอกเลยใครจะสนใจเก็บแนวพอร์ตก็มาเก็บไปให้หมดก็ได้นะแล้วแต่ชอบนะครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญให้ดูแว็บเดียวนะครับ ห้าหมื่น เหรียญนะถูกๆนะ อ่ารุ่นแบบนี้จะมีสองคันบางคนสับสนงงนะครับเป็น Comet ธรรมดา ห้าหมื่น เหรียญกับ Comet เอส อาร์ ต่างกันตรงไฟข้างหน้าแล้วก็เครื่องจะแรงกว่ามั้งไฟข้างหน้าจะเป็นเหลี่ยมๆอันนั้นจะประมาณเป็นล้านเลยมั้งอืมนะครับท่านผู้ชมนะใครสนใจแนวพอร์ตก็มาเก็บไปนะครับ นี่นะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ แอล เอส รถเนื้อของเรานั่นเอง มอเตอร์ไซค์ซื้อไปขับเล่นเถอะนะซื้อผมหน่อยนะครับถึงแม้ผมจะมีเกลื่อนให้ขโมยได้แต่ผมแต่งสวยแล้วก็อ้วนดีด้วยนะครับอืมนี่โยกใหญ่เลยนะแล้วก็ สาย muscle แล้วยังไม่มี ต้องเก็บนะครับบังคับเลยถูกมากๆนะครับแล้วก็ Comet แล้วแต่ชอบนะ สำหรับวันนี้ช่อง ERK Play รายการ GTA Tour อัปเดตรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ ก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามกันด้วย สวัสดีราตรีสวัสดีครับอืมอ่ะ